ทุกคนครับเป็นจริงอย่างที่ผมวิตกกังวลหรือสงสัยไม่ไว้วางใจไอ้แก๊งลัทธิประชาธิปไตยแก๊งนี้หรือเปล่าครับที่ผมกล่าวเอาไว้ในคลิปก่อนนะครับเรามาดูข่าวนี้กันนะครับ
โหวต เก้าหมื่น กว่า คะแนนหายไปเกือบ ห้าหมื่น คือตอนแรกเนี่ยที่เพจเขาตามอยู่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้คนไม่เห็นด้วยเนี่ย มี หกสิบสี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ปรากฏว่าพอปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย มียอดของคนที่เห็นด้วยเนี่ยเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคนที่ไม่เห็นด้วยอ่ะก็หายไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คำถามคือหายไปไหนอ่ะ เนี่ยมันจะมียอดคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมีรูปมือรูปยกนิ้วโป้งอ่ะสีเขียวกับสีแดงใช่ไหมไม่เห็นด้วยเนี่ยมันจะเยอะกว่า
อืม อืม
แต่ข้อมูลวันที่สิบสี่มิถุนายน เนี่ยฮะที่ก้าวไกลโกหกอะไรเขาไปแคปเอาไว้ได้ คะแนนมันหายฮะ
อืม
ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ย ปรากฏว่า เอ่อในวันเดียวกันนะครับตอน หกโมงสิบหกนาที คะแนนโหวตโดนอุ้มหายไปอีกแล้วค่ะ อันนี้ที่เพจเกาะติดรายงานต่อเนื่องนะครับห่างกันไม่ถึง
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ คือเมื่อกี้เราจะเห็นว่าคะแนนไม่เห็นด้วยเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดหกเก้า ใช่ไหมครับพอมาอันเนี้ยหายไปอีกเหลือ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าสาม
อืม
คำถามหายไปไหนอ่ะใครอุ้มคะแนนเสียงไป หายไปได้ยังไง
อืม
นี่ วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรสำรองก็บอกอีกว่าทุกคนคะล่าสุดเว็บไซต์ คือทางเว็บไซต์อ่ะหายไปทั้งฉบับเลย
อืม
โดยไม่ชี้แจงใดๆเนี่ย
นี่
ทีนี้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะที่ทางเพจเนี่ยได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้เอ่อเขาบอกว่าความผิดปกติก็คือหลังเที่ยงคืนเนี่ยเว็บไซต์รัฐสภาปิดโหวต แล้วปุ่มที่กดให้แสดงความคิดเห็นมันหายไปจากหน้าเว็บแต่คะแนนโหวตเห็นด้วยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
อืม
หลังจากที่ปิดไปแล้วนะหลังเที่ยงคืนเนี่ยคะแนนโหวตเห็นด้วยยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง หลักพันจนถึงตีสองเนี่ยเพิ่มมาได้ยังไง ทีนี้ไอ้ปุ่มที่ไปกดแสดงความเห็นมันหายไป แต่ทีมงานพบว่า ลิงก์ที่แสดงความเห็นน่ะมันยังมีอยู่ซึ่งถ้าใครมีลิงก์เนี้ยคุณก็ยังสามารถเข้าไปแสดงความเห็นได้คำถามก็คือ ทำไมผู้ดูแลถึงเอาปุ่มออกแต่ยังเปิดลิงก์ให้กรอกได้อยู่ สรุปตรงนี้สั้นๆง่ายๆคือ หน้าเว็บสมมุติเราเป็นคนทั่วไปเข้าไปเนี่ยอุ๊ยไม่มีปุ่มแล้ว ก็แสดงความเห็นไม่ได้ละแต่ใครที่ยังมีลิงก์นี้อยู่อ่ะคุณยังแสดงความเห็นได้มันก็เลยเป็นที่มาของคะแนนที่ว่าเอ้ยมีเพิ่มขึ้นมาหลักพันเนี่ยหลังจากที่ปิดไปแล้วได้ยังไง
อืม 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 อืม
เนี่ยฮะ
แต่เห็นว่า เอ่อ เมื่อวานนี้นะคะ เขาก็มีเพิ่มเติมบอกว่า ผลโหวตกลับมานะไปที่ภาพที่สี่เนี่ยนะคะที่บอกว่าผลโหวตกลับมาพร้อมกับหมายเหตุตัวแดงๆว่าตัดยอดที่เกินเที่ยงคืนออกไปขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันตรวจสอบอันเนี้ยอันนี้บอกผลโหวตกลับมาเพราะจำได้ไหม
อืม อืม อา
ผลโหวตแรกเนี่ยนะคะที่บอกว่าคนไม่เห็นด้วยกับร่างพรบนิรโทษกรรมที่จะรวมคดีหนึ่งหนึ่งสองอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่จุดหกหก ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยมาพอกลับมาเนี่ยก็จะเห็นว่าที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่จุดเก้าเก้า
อืม ก็คือใกล้เคียงกับเดิม
ใกล้เคียงกันใช่ไหมเออ
เลย โดยมีคำเหมือนกับว่าเนี่ยมันมีข้อความตัวแดงๆขึ้นมาว่า
อืม
ปรับปรุงข้อมูลตัดตัดข้อมูลที่ถูกส่งมาหลังวันที่สิ้นสุด
แต่ว่ามันก็ดูแปลกๆ
แล้วถ้าตอนแรกถ้าเขาไม่ทักท้วงเนี่ย หมายความว่าไง
เออมัน
คะแนนคุณเพิ่มมาจากไหน
เออมันกลับกลับหายหายไปไปมามาคุณผู้ชม
อื
อืม
ม วันนี้ล่าสุดนะฮะ เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรสำรองเนี่ยได้โพสต์ข้อความอันใหม่บอกว่าทุกคนคะ
ก็เป็นไปอย่างที่ผมคาดคิดเอาไว้นะครับว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆตั้งแต่ตอนที่ผมกรอกไปแล้วในแบบสำรวจว่าผมกำลังจะ submit ฟอร์มของผมเข้าไปแล้วผมก็นึกเอะใจว่าเอ๊ยยังไงยังไงแล้วมันก็ต้องแพ้แน่ๆเพราะไอ้คนพวกนี้นะเดี๋ยวยังไงมันก็มีวิธีการใช้วิชามารทำให้มันชนะจนได้แล้วก็เป็นจริงอย่างที่ว่าครับหลังเที่ยงคืนมีคะแนนเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆถ้าหากเพจเอ้าวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรไม่ได้ทักท้วงอะไรเลยนะไม่มีใครทักท้วงเลยนะพวกเขาก็ชนะเหมือนกับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆคนพวกนี้นะนะศาสนาไม่มีกันแล้วโกหกปลิ้นปล้อนหลอกลวงทำได้ทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้ดั่งใจสิทธิเสรีภาพที่ต้องการนะนะจนไม่ต้องนึกเรื่องเรื่องศาสนาผิดถูกชั่วดีอะไรไม่คิดแล้วบาปกรรมอะไรก็ไม่กลัวคนพวกนี้นะผมถึงบอกว่าคราวแรกที่ไม่ได้ส่งแบบสำรวจก็เพราะนี่แหละนึกอยู่แล้วว่ามันต้องมีการโกงแน่ๆแล้วมันก็พยายามจะโกงจริงๆนึกอยู่แล้วครับเป็นทั้งแก๊งครับพรรคนี้ไม่มีเกียรติไม่ให้ค่าไม่ให้เกียรติกับคนพวกนี้ไร้ราคามากเออคงหาอาชีพอื่นไม่ได้แล้วอ่ะเป็นกุยในสภาอย่างนี้ดีกว่าเนาะทั้ง ไอ อี อะไรทุกตัวเลยอ่ะของพรรคนี้อ่ะไร้คุณภาพหมดเจ็ดร้อยหกสิบแปดล้านยังพูดไม่เป็นยังเจ็ดหกแปดอยู่อีกตลกมากมาเป็นสสได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ตลกไอ้ที่ธนาธรพูดมากเลยถ้าพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลประเทศไทยจะพัฒนาขึ้นดีที่สุดเออกูส่ายหัวเลยเออถ้ามันดีจริงนะทำไมไอ้หัวหน้าพรรคมันถึงทำธุรกิจครอบครัวเจ๊งได้วะงงอะพูดออกมาได้เวลามันพูดที่สงสัยมันใช้สมองคิดหรือมันใช้อะไรคิดว่าคนพวกนี้เออผมบอกตรงๆนะไม่ชอบที่จะด้อยค่าใครแต่ถ้าคนมันชั่วมันร้ายนะผมก็ไม่เกรงใจจะด้อยค่ามันให้หมดจะบอกให้ว่ายังมีพวกด้อมทั้งหลายที่ชอบมาด่าผมในช่องของผมปากเสียปากร้ายปากหมาผมบอกตรงๆเลยนะในนั้นผมไม่แน่ใจว่าหนึ่งในนั้นจะเป็นไอ้โรดหรือเปล่าเพราะมันมีตั้งยี่สิบ account สามสิบ account หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่ปากหมามีนะมาถึงพูดจะเคยพูดจาเล่นถึงพ่อแม่บุพการีของผมด้วยนะแต่ผมก็ไม่ได้ฟ้องมันคิดว่าให้อภัยมันแต่ในใจนี่โคตรโมโหเลยว่าไอ้พวกนี้ก้าวร้าวต่ำมากดีไม่ดีอาจจะไม่ใช่เด็กก็ได้อาจจะเป็นหนึ่งในยี่สิบมือถือของวิโรจน์นี้ก็ได้นะโอเคครับก็บอกให้รู้ว่าที่คราวที่แล้วผมไม่ได้ให้แบบสำรวจก็เพราะว่าไอ้พวกนี้น่ะผมไม่ไว้ใจมันแล้วก็เกิดขึ้นจริงๆตอนนี้น่ะมันมีบัตรประชาชนของพวกเราแล้วใครที่ให้แบบสำรวจไปให้บัตรประชาชนไปผมอยากจะบอกพี่น้องของพวกเรานะครับให้ระวังนิดนึงคอยสังเกตว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นไหมหลังจากนี้เป็นต้นไป จะเอาบัตรประชาชนเราไปทำอะไรด้วยหรือเปล่าให้เราระวังไว้ก่อนจะดีกว่านะครับเพราะว่าคนพวกนี้นะวิชามารมันเยอะผมบอกได้เลยแล้วก็เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูครับในคลิปหน้าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาผมสงสัยว่ามันต้องมีอะไรอย่างนี้แน่นอนนะครับวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนครับเราทำบุญเพื่อชาติเออมาช่วยกันจับโกงพวกอริราชศัตรูที่อยู่ภายในประเทศกันครับรักกันเข้าไว้ครับพี่น้องที่รักชาติสวัสดีครับ
ฝัน ซาบซึ้งตราตรึงนิรันดร์นานวันไม่ หวั่นไหว สองเราต่างก็รักรักกันจนเต็มทรวงหัวใจ คนละดวง ให้ ไป รักที่ต่างไฟหา หาเพียงความเข้าใจ จะเก็บเอาไว้ให้นานนาน